หนึ่งสองแล้ว
นะลมดี
เออไป
เฮ้ยเดินเร็วเนี่ย
ค่อยๆเดินลูก
เฮ้ยเดินเร็วนะเนี่ย
เออค่อยๆเดินนะ
เฮ้ยเดินเร็วนะเนี่ย <laughs> ฮะเดินตามป๊าป๊าเหรอ เดินตามป๊าป๊าเหรอ
เออ
เฮ้ยเก่งอ่ะโอ้ยถึงนี่เลย เออเก่งจังเลย
จับนิ้วเดียวนะจับนิ้วเดียวนะ ไม่เอาลูกไม่เอาชาร์จแบตอยู่ไปหามา หามา ค่อยๆค่อยๆ ค่อย
ยิ้มยิ้มมีหันมายิ้ม
ๆค่อยๆ เก่ง ใจเย็นนะลูกใจ โอ้ยโอ้ยโอ้ยใจเย็นลูกไปไปไป
อ่ะหันมาหันมาเร็วหันมาเร็ว
มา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 
เดินหาแม่นะ
เดินมาเร็ว
เก่งจังเลย
เออโห
เก่งจังเลยค่อยๆเดินลูกค่อยๆเดินค่อยๆเดิน
เด็ก เด็กน้อยแพมเพิร์สเหรอลูกอะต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 ะ
นะ เอ้ยหัดเดินอยู่ครับอาโต้หัดเดินอยู่ เอ้ยเก่ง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 เออเอ้ย
สุดยอดเล
ยอดเลยนะ
ย
ค่อยๆเดินลูกค่อยๆเดิน
มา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 
ค่อยๆเดินลูกไม่จับไม่จับไม่จับคนเก่งไม่จับเออเราไม่จับเราไม่จับแล้วเราโตแล้วเราไม่จับ
มา มามามา
เออพ่อพ่อจูงอยู่ลูกเออหนุนหนุนหนุนไปหาแม่หาแม่ดูหาแม่ไปหาแม่
มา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 
หาแม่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 โอ้เหนื่อยแล้วเหนื่อย